มาแล้วครับมาแล้วครับจากนารายณ์ครับฝีพายเทพนรสิงห์88ครับจากนารายณ์ครับจากนารายณ์ครับ ตอนนี้เราก็มาดูการแข่งขันเรือที่อำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีครับจากนารายณ์คือเจ้าถิ่นครับเจ้าถิ่นครับโอ้โหดูใส่กันครับโอ้โหพี่ปุ้ยครับพี่ปุ้ยครับโอ้โหโอ้โหจากนารายณ์ครับจากนารายณ์ครับโอ้โหสูสีสูสีไปแล้วครับไปแล้วครับเจ้าถิ่นครับเรือเจ้าถิ่นครับโอ้โหจากนารายณ์ครับจากนารายณ์นี่กองเชียร์กองเชียร์ จากนารายณ์ครับจากนารายณ์ โอ้ยเคาะใส่กันใหญ่เลยครับ เรียบร้อยครับจากนารายณ์เข้าเส้นชัย โอ้โห
จากนารายณ์จากนารายณ์เสาไห้เป็นเรือชนะ
เจ้าถิ่นเจ้าถิ่นเข้า ที่หนึ่งครับเจ้าถิ่นเข้าที่หนึ่งครับนี่จากนารายณ์ครับ
ตามระเบียบ แต่ชาวเสาไห้ฮือฮาเพราะว่า นี่คือเรือแห่งความภาคภูมิใจของคนเสาไห้ครับ โอ้โห กองส่งคว้าโทรศัพท์มาเฮ้ย มึงออกมาได้ยังไงวะเดี๋ยว สูสีสูสีเอา จะเข้าสู่200เมตรสุดท้ายดูซิว่าสิงห์อีสานสิงห์อีสานจะลงไปชาละวันชาละวัน
สิงห์อีสานกับสารวันครับสิงห์อีสานกับสารวันครับสิงห์ ปทุมธานีกับสิงห์อีสานครับ สิงห์อีสานครับสิงห์อีสาน
ที่ไม่มีปัญหาครับพญาชาละวันกับพิธีกระพิวสิงห์อีสานเข้า เส้นชัย
สิงห์อีสานเบิดแหงแล้ว ตักโบขึ้น
ครับ ครับก็แน่นอนครับผู้ที่กรรมการยกธงน้ำเงินครับพญาชวันสิงห์อีโอ พญาชวันสิงห์อีโอเป็นเรือชนะครับเที่ยวนี้ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว กรรมการยกธงนะครับ กรรมการยกธงแดงสุวรรณเลขา สุวรรณเลขา เรือชนะ